สวัสดีครับแฟนๆสิงห์เอกมัยไทยลีกที่น่ารักทุกท่านครับเจอกันทุกวันครับกับการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยก่อนอื่นเลยครับเห็นคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับยอด Subscribe ทาง YouTube กำลังขึ้นเลยฮะเราอยากเห็นสัก 10,000 Subscribe และฝากแฟนเพจสิงห์เอกมัยไทยลีกด้วยครับทาง Facebook เข้าไป search เป็นภาษาไทยได้เลยครับสิงห์เอกมัยไทยลีกมาเริ่มต้นที่ข่าวอัปเดตการซื้อขายกันก่อนเลยครับสกลนครทรูวิชั่น FC ครับทีมจากแดนอีสานครับคว้าตัวณัฐพล ทุมลีครับกองกลางวัย 23 ปีเข้าร่วมทัพเรียบร้อยครับอุดรธานี FC ครับอีกหนึ่งทีมจากแดนอีสานครับปิดดิวคว้าอนุสรณ์ใจเพชรครับประการหลังจอมแก่งครับและอนันตศักดิ์ราชมาศรีแข้งตัวรุกจากนาวิกโยธิน FC เสริมทัพเรียบร้อยครับลงใต้มาที่ตรัง FC ครับยืม 3 แข้งจากสโมสรการท่าเรือ FC ครับซึ่งประกอบไปด้วยนนทวัฒน์ชาวไร่จักกฤษแสนแก้วและภัทรพงษ์เจียมกิ่งเท่านั้นยังไม่พอครับยังเปิดตัว 2 ผู้ช่วยโค้ชอย่างโค้ชฟางต่อศักดิ์อินปิ่นที่เคยค้าแข้งกับการท่าเรือและตังรวมถึงโค้ชบอมธีรวุฒิสัมพันธ์อดีตตำนานนักเตะของการท่าเรือมาช่วยโค้ชจุกอิทธิพลนนท์ศิริในการคุมทัพฤดูกาลที่จะถึงนี้ครับขยับขึ้นเหนือไปที่กำแพงเพชร FC ครับคว้า 2 นักเตะชาวแซมบ้าอย่างรูคัสครับประการหลังวัย 27 ปีและโรมูโรครับกองกลางจากสโมสรในลีกบราซิลทั้ง 2 คนเลยครับมาที่ข่าวของเจ้าบอลเอกภูมิโพธารุ่งโรจน์ครับอดีตปีกตัวจี๊ดที่เล่นในหลายสโมสรของไทยลีกครับประกาศเลิกเล่นอย่างเป็นทางการแล้วครับผ่าน Facebook ส่วนตัวโดยดาวเตะจอมเทคนิควัย 36 ปีครับระบุข้อความในโพสต์ดังกล่าวว่า 2007 ถึง 2021 เป็นเวลา 15 ปีที่เขาอยู่ในวงการฟุตบอลถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนเขาตลอดมาขอบคุณทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนที่เคยร่วมงานขอบคุณนักฟุตบอลทุกคนที่เคยร่วมงานขอบคุณทุกคนจากใจอำลาอย่างเป็นทางการฟุตบอลไทยสำหรับเอกภูมิโพธารุ่งโรจน์ครับเริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพกับราชบุรีครับที่เขาเติบโตมาตั้งแต่เยาวชนในปี 2006 ก่อนจะผจญภัยย้ายไปเล่นให้กับหลายสโมสรทั้งโอสถสภานครปฐมและมาสร้างชื่อที่ปลาทูคะนองสมุทรสงครามก่อนการท่าเรือจะคว้าเข้ามาร่วมทีมครับและย้ายไปสู่เมืองทองยูไนเต็ด BC เทโรศาสนะแอร์ฟอร์สเซนทรัลก่อนสุดท้ายครับจะมาแขวนสตั๊ดกับนครปฐมยูไนเต็ดซึ่งเจ้าบอลถือเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จในการเล่นฟุตบอลอาชีพคนหนึ่งเลยฮะหลังจากที่เคยช่วยต้นสังกัดคว้าแชมป์มาแล้วทั้งเมืองทองยูไนเต็ดในปี 2012 คว้าแชมป์ลีกคัพกับการท่าเรือในปี 2010 และคว้าแชมป์ลีกคัพกับ BC เทโรในปี 2014 มาที่ข่าวความเคลื่อนไหวของโค้ชทีมชาติไทยครับหลังล่าสุดสมาคมประกาศยกเลิกสัญญากับอากิระนิชิโนะล่าสุดก็มีรายงานว่ามีโค้ชชื่อดังรายหนึ่งเป็นชาวเกาหลีใต้ครับที่เคยเป็นอดีตเฮดโค้ชในทีมระดับเคลีกและเคยคว้าแชมป์ระดับสโมสรในประเทศของเกาหลีใต้มาแล้วได้เตรียมยื่นโปรไฟล์เพื่อให้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยพิจารณาในการคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องรอทางสมาคมฟุตบอลครับพิจารณาความเหมาะสมจากผู้ที่ยื่นโปรไฟล์ทั้งหมดต่อไปว่าใครจะเหมาะสมในการทำทีมแทนอากิระนิชิโนะที่ทำผลงานได้ไม่ตามเป้าหมายในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 และมาปิดท้ายด้วยข่าวทัพโต๊ะเล็กทีมชาติไทยครับโดยโค้ชหมีรัชพงษ์สายเนตรงามครับกุนซือฟุตซอลทีมชาติไทยครับออกมาเปิดเผยหลังจากลูกทีมแพ้อิหร่านไป1-5 ครับในนัดชิงชนะเลิศในศึก Continental Futsal Championship Thailand 2021 ว่าอิหร่านเขาพัฒนาขึ้นไปในอีกระดับหนึ่งแล้วเราผิดพลาดกันเยอะไปหน่อยในเกมดังกล่าวแต่เราได้เห็นถึงอะไรหลายๆอย่างที่ต้องปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมก่อนที่จะเดินทางไปแข่งฟุตซอลโลกที่ลิทัวเนียอีกทั้งกุนซือฟุตซอลไทยยังเปิดเผยอีกว่าการเล่น power play มาช้าเกินไปแต่เขาต้องการให้เด็กทุกคนลงสนามให้ครบทุกคนไปก่อนเราไม่หวังถึงผลการแข่งขันแต่เราต้องการให้นักเตะทุกคนได้ลงไปเพื่อทดสอบทีมต่างหากครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเขาในฐานะเฮดโค้ชทีมฟุตซอลทีมชาติไทยเขาจะพยายามปรับปรุงแก้ไขทีมให้ดีขึ้นอาทิตย์หน้าเราจะเรียกผู้เล่นกลับมาฝึกซ้อมกันต่อซึ่งก่อนซ้อมก็จะมีการวิเคราะห์ถึงข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในการแข่งขันที่ผ่านมาเพื่อนำไปปรับปรุงและแก้ไขต่อไปก็เอาใจช่วยทัพช้างศึกโต๊ะเล็กทีมชาติไทยครับที่จะเดินทางไปแข่งขันฟุตซอลโลกที่ลิทัวเนียครับให้ทำผลงานให้ดีที่สุดครับและนี่คือทั้งหมดของการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยครับแฟนๆสิงห์เอกมัยอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับฟุตบอลไทยคอมเมนต์มาหาเราได้เลยฮะเราสัญญาว่าจะไปหามาเล่าให้ฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับพวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราและฝากแฟนเพจสิงห์เอกมัยไทยลีกของเราด้วยนะครับกดไลค์ตั้ง See First ช่อง YouTube สิงห์เอกมัยไทยลีกเรา Subscribe และสั่นกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกท่านรู้ข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยก่อนใครครับ